เอ่อเป็นพวกถ้ำพวกภูเขาจะเป็นส่วนใหญ่นะคะ ภูมิลักษณ์ของเอ่อภูมิประเทศของภาคตะวันตกนี้ก็จะเป็นพวกเขตอย่างเช่นเทือกเขาเอ่อเทือกเขาถนนธงชัยตอนล่างก็จะได้แก่เทือกเขาถนนธงชัยกลางที่เนื่องจากอำเภออมก๋อยของจังหวัดเชียงใหม่ต่อเนื่องมาจนถึงเข้ามาในเขตของจังหวัดตากด้านอำเภอของท่าเอ่อท่าสองยางนะคะแล้วก็ลักษณะสำคัญของเอ่อภูมิลักษณ์ท่าเอ่อเทือกเขาถนนชัย เทือกเขาถนนธงชัยตอนล่างก็คือเป็นเทือกเขาที่สนับสนุนสายน้ำที่ราบภาคกลางค่ะเช่นแม่น้ำปิงแม่น้ำห้วยขุนแม่น้ำท่อแล้วแม่น้ำวังม้าแม่น้ำสแกกลางเป็นต้นค่ะ เป็นแหล่งหินตัดประเภทหินแกรนิตที่สำคัญได้แก่พื้นที่ภาคตะวันเอ่อพื้นที่แก่พื้นที่จังหวัดตากเขตอำเภอเมืองจังหวัดตากและบ้านตากนะคะ ภูมิภาคประเทศ ของการวางตัวของเทือกเขาทำให้เทือกเขาด้านหลัง เทือกเขาด้านหลังเทือกเขา แห่งความแห้งแล้งเอ่อเขาแห้งแล้งได้แก่พื้นที่บริเวณเขาสามเงาบ้านตากเมืองตากและอำเภอจังหวัดอำเภอวังเจ้านะคะ เขตเทือกเขาตะนาวศรีเขตเทือกเขาตะนาวศรีเป็นแนวที่พาดผ่านตามแนวชายแดนภาค แนวชายแดนขนานกับแม่น้ำแควน้อยตั้งแต่ด้านเจตั้งแต่ด่านเจดีย์สามองค์อำเภอสังขบุสังขบุรีผ่านเขตทองผาภูมิไทรโยคแล้วผ่านลงทางใต้ทางภาคตะวันตกของจังหวัดราชบุรีเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์ตามแนวเทือกเขาตะนาวศรีเริ่มต้นจากตอนเหนือเอ่อตอนใต้ของแนวเลื่อน แนวเลื่อนเจดีย์สามองค์ลักษณะเด่นคือเป็นเทือกเขาหินแกรนิตและเป็นหินฐานค่ะ เทือกเขาที่ดอนเอ่อเทือกเอ่อเขตที่ดอนเขาโดดได้แก่พื้นที่ พื้นที่ด้านตะวันออกของเขตเทือกเขาทั้งเทือกเขาถนนศรีถนนเทือกเขาถนนธงชัยและเทือกเขาตะนาวศรีซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีความสูงน้อยกว่าเทือกเขาตะนาวศรีและเทือกเขาถนนธงชัยจึงเป็นที่สะสมของดินตะกอนเคลื่อนที่ตัวมาอย่างเคลื่อนที่ตัวมาจากภูเขาโดยลำน้ำพัดพามาทำให้เกิด เป็นภูมิประเทศลาดเชิงเขาของประเภทเอ่อลาดเชิงเขาประเภทเนินตะกอนรูปแบบ พัดส่วนใหญ่นะคะที่ที่เอ่อเขตที่ราบและที่ราบลุ่มพื้นที่ราบและพื้นที่ราบลุ่ม เป็นที่สะสมของตะกอน น้ำพัดพาของแม่น้ำและแควสาขาทำให้เป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์แห่งหนึ่งของประเทศไทย ที่สำคัญได้แก่เขตลุ่มน้ำแม่กลองและเขต น้ำเพชรบุรีค่ะ เขตชายฝั่ง เพชรบุรีและก็ประจวบคีรีขันธ์นะคะ เป็นที่ราบที่ประกอบไปด้วยแนวสันทรายฝั่ง เอ่อแนวแนวสันทรายชายฝั่งสลับกันเป็นที่ลุ่มระหว่างสันทรายที่ราบดังกล่าวอยู่ในเขต ชายฝั่งทะเลบ้านแหลมชะอำหัวหินปราณบุรี สามร้อยยอดกุยบุรีประเอ่อกุยบุรีเมืองจังหวัดประจวบทับสแก บางสะพานและสะพานน้อยค่ะ ทำเลและที่ตั้งของภูมิภาคตะวันตกนะคะ ลักษณะภูมิศาสตร์ทางกายภาพของภาคตะวันตก ลักษณะก็จะมี เอ่อมีพื้นที่ทั้งหมด ห้าหมื่นสามพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดสองจุดศูนย์สอง ตารางกิโลเมตรหรือประมาณร้อยละ
เพราะมันต่อไม่ได้
สิบจุดสี่หก ของเนื้อที่ของทั้งหมดประเทศไทยค่ะ ประกอบด้วยพื้นที่ห้า
ตอนนี้เหรอ
จังหวัดได้แก่จังหวัดตาก
ไปกับเขาดิ
กาญจนบุรี